เรื่องดีๆที่พี่อยากเล่าเรื่องที่ 4 วันนี้เสนอเรื่อง เหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชั่วชีวิตของเขาที่สะท้อนถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นแพ้สงคราม มีสภาพเศรษฐกิจที่อยู่ในฐานะตกต่ำอย่างที่สุด เกือบทุกครัวเรือนต่างต้องอยู่กันอย่างขัดสน การมีอาหารพอกินประทังชีวิตไปได้วันๆถือว่าโชคดีมากแล้ว หากไม่ใช่วันสำคัญหรือโอกาสพิเศษ จะไม่มีทางได้เห็นเนื้อหมูหรือเนื้อปลาบนโต๊ะอาหารเป็นเด็ดขาด เรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นจริงกับเด็กน้อยอายุ 11 ขวบกับแม่ของเขา ประสบการณ์ครั้งนั้นในชีวิตมีผลอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าของเขา วันนั้นเขาตามแม่ไปจ่ายตลาด ระหว่างทางกลับบ้านตอนเดินผ่านร้านขายขนมทอด เสียงขนมทอดในกระทะพร้อมกลิ่นหอมเย้ายวนใจ ทำให้เด็กน้อยต้องหยุดชะงัก เขาเคยได้ยินเพื่อนๆในโรงเรียนพูดถึงความอร่อยของขนมทอดแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนมีโอกาสได้ชิมมาแล้ว แต่เขายังไม่เคยมีโอกาสเลยสักครั้ง คิดถึงอาหารแต่ละมื้อที่บ้านล้วนมีแต่ผัดผักกับผักดอง ทำให้เด็กน้อยรู้สึกระเหี่ยใจ เด็กน้อยหันมาบอกกับแม่ว่า ขอกินขนมทอดไส้เนื้อสักชิ้นได้ไหมครับ แม่ตอบเขาด้วยเสียงนุ่มนวลว่า บ้านเราไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารแบบนี้นะลูก หากจะให้แม่ซื้อ คุณพ่อต้องโกรธพวกเราแน่ แต่เด็กน้อยบอกกับแม่ว่า เพื่อนๆก็ต่างเคยกินกันทั้งนั้น ผมยังไม่เคยมีโอกาสเลยครับ แม่ซื้อให้สักชิ้นเถอะครับ เขาอ้อนวอนรบเร้าแม่ไม่ยอมเลิก ขนมทอดชนิดนี้เป็นขนมที่ทำด้วยแป้งกับถั่ว มีเนื้อสับห่อเป็นไส้ใน ทอดให้เหลืองอร่าม กลิ่นหอมกรุ่น ขนมรูปแบบนี้หาได้ทั่วไปในญี่ปุ่นทุกวันนี้ แต่หลังสงครามโลกที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ มันเป็นอาหารที่ถือว่าเป็นประเภทฟุ่มเฟือย ครอบครัวทั่วๆไปไม่อยู่ในฐานะที่จะไปหาซื้อทานกันได้ง่ายๆ คนเป็นแม่ยืนมองหน้าลูกชายอย่างครุ่นคิด ก่อนที่จะพูดกับลูกชายว่า ลูกอยากกินจริงๆเหรอลูก แล้วแม่ก็เดินเข้าไปในร้าน สั่งซื้อขนมทอดที่เป็นไส้เนื้อจำนวน 6 ชิ้นด้วยกัน สิ่งที่คาดคิดไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆ เย็นนั้นหลังพ่อกลับถึงบ้าน เมื่อทุกคนนั่งลงล้อมวงที่โต๊ะอาหาร บนโต๊ะนอกจากมีผัดผักกับผักดองแล้ว พ่อก็เห็นมีขนมทอดเพิ่มมาอีกจานหนึ่ง เสียงพ่อเอะอะเอตโรขึ้นมาทันที ใครให้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้ ไม่รู้หรือว่าบ้านเราเหลือเงินอยู่มากน้อยแค่ไหน เด็กน้อยเริ่มรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ตามมารุนแรงกว่าที่คาดไว้เยอะ เกรงว่าถ้าแม่เปิดเผยความจริงเมื่อไหร่ ตนต้องโดนพ่อลงโทษอย่างแน่นอน แต่ผิดคาด เรื่องที่กังวลไม่ได้เกิดขึ้น แม่ได้แต่นั่งนิ่งฟังเสียงคำรามของพ่ออย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงตอบโต้หรือคำแก้ตัวใดๆจากแม่สักประโยค หน้าตาของแม่ก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาฟังพ่อโวยวายอย่างสงบเสงี่ยมที่สุด แน่นอนที่สุดตอนที่แม่ตัดสินใจซื้อขนม ก็คงรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะนี่เป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ปรึกษาสามีก่อน การถูกสามีดุด่าต่อว่าเป็นเรื่องที่สามารถคาดเดาได้อยู่แล้ว แม่คงตัดสินใจที่จะรับผิดชอบด้วยตัวท่านเอง แม่ไม่โทษคนอื่น ขณะเดียวกัน การไม่โต้เถียงสามีก็เป็นการให้เกียรติพ่อซึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว แต่เพื่อลูกๆ แม่ก้มหน้ายอมรับผิดชอบกับเรื่องที่ได้กระทำไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องประทับใจอย่างยิ่งเป็นฉากต่อไปที่แสดงถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ และการยอมเสียสละของคนเป็นแม่ มันสามารถระงับอารมณ์โกรธของพ่อลงได้อย่างชะงัก ในระหว่างที่พ่อกำลังส่งเสียงเอตโรอยู่ ก็พอดีพ่อเหลือบไปเห็นขนมทอดในจานที่มีจำนวนอยู่แค่6ชิ้น ในบ้านมีลูกอยู่5คน รวมพ่อแม่แล้วก็เป็นจำนวน7คน นั่นย่อมแสดงว่าแม่ไม่ได้ซื้อขนมให้ตนเอง มีแต่ขนมให้พ่อและลูกๆทุกคน เสียงดุด่าของพ่อเงียบลง แล้วพ่อค่อยๆใช้ตะเกียบแบ่งชิ้นขนมของตนออกเป็น2ส่วน แล้วคีบใส่ชามให้แม่ไปครึ่งชิ้น จากนั้นพ่อก็คีบขนมอีกครึ่งชิ้นที่เหลือใส่ปากตัวเอง นั่นย่อมแสดงว่าพ่อหายโกรธแล้ว ในสังคมญี่ปุ่นยุคนั้นคนเป็นพ่อต้องลงมือเริ่มทานข้าวก่อนเป็นคนแรก สมาชิกส่วนที่เหลือจึงจะเริ่มลงมือทานได้ พอเห็นพ่อคีบขนมชิ้นนั้นใส่ปากย่อมเป็นที่เข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ร้ายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ทุกคนก็เริ่มทานข้าวมื้อนั้นด้วยความสบายใจ แน่นอนที่สุดมันเป็นอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดสำหรับพวกเขาทุกคน หลังอาหารแม่สบตาเด็กน้อยใบหน้าแฝงไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น แล้วก็บอกกับลูกว่าอร่อยมากใช่ไหมลูก ไม่มีท่าทีที่แม่จะติเตียนเด็กน้อยเลยสักนิด เด็กน้อยคนนั้นไม่มีวันลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นไปชั่วชีวิตของเขา แม่ใช้ความรักที่ยิ่งใหญ่ ไร้เสียงบ่น ไร้เสียงติเตียน มีแต่ความเสียสละเพื่อทุกคนในครอบครัว เป็นแบบอย่างที่สำคัญที่สุดอันฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเขา มิรู้ลืม แล้วยังทำให้เขาตระหนักว่า คนเราอย่าเอาแต่ใจตัวเอง จะทำสิ่งใดต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมา และหากตัดสินใจทำสิ่งใดแล้ว ต้องกล้าพอที่จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่หลบหนีปัญหา ไม่ปัดความรับผิดชอบ ไม่โยนความผิดให้คนอื่น นั่นเป็นแบบอย่างที่สำคัญบนเส้นทางการดำเนินชีวิตของเขา หลังจากนั้นเป็นต้นมา เด็กน้อยคนนั้น ต่อมาก็คือ นายไซจิโร่ คาโดคุระ ประธานบริษัทฮาคาฮิโร่จำกัด ซึ่งเป็นที่รู้จักดีของชาวญี่ปุ่น เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตของเขาก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีแบบอย่างที่ดีของแม่ที่คอยพร่ำสอนเขาผ่านการกระทำของแม่เอง โดยเฉพาะเหตุการณ์ของขนมทอดชิ้นนั้น ที่ถูกห่อหุ้มด้วยดวงใจของแม่ อย่างที่เขาไม่มีวันลืมเลือน ขจรศักดิ์แปลและเรียบเรียง เล่าโดยพี่ตุ้มค่ะ